สวัสดีครับ ส่งแมคโครวันนี้มาดูนกแก้วครับ นกแก้วเสี่ยก๊อครับโอ้โหมืด มืดฮะเห็นไหมฮะ อ๋อนี่ฮะ นี่ครับรังครับนี่อันนี้คือรังฟักครับนี่เวลานั้นเขาจะเข้ารูนู้น นู้นรูเล็กๆนู้นเข้าไปนู้นปุ๊บแล้วก็จะเข้ามาไข่ตรงนี้เวลาไข่เสร็จก็ เปิดตรงนี้ออกเปิดกุญแจเปิดตรงนี้ออกเอามือล้วงเข้าไปในไข่ นี่ฮะคู่นี้นี่คู่นี้อยู่ข้างในแล้วครับนี่เห็นไหมฮะปากแดงๆอันนี้เข้าไปฟักแล้วครับเนี่ยฮะในกรงไม่มีนะฮะอันนี้ฟักแล้ว ฟักแล้วฟักได้ปุ๊บก็ จะเปิดตรงนี้ฮะเอาไข่มา ก็จะเอาไปฉายส่องดูครับไปฉายส่องดูในไข่เอามีเซลล์ป่ะถ้าเกิดมีเซลล์ปุ๊บ ก็ถ้าเกิดมีเซลล์มีลายเส้นที่เขาดูกันเป็นนะก็จะขายได้ฮะ นี่ครับของเสี่ยก๊อครับ ครับ รู้จักกันครับผมก็แปลงนี้ผมถมดินครับเนี่ยหน้าดินผมก็ถมเองครับเนี่ยแปลงนี้ก็ถมฮะ ซื้อดินมาถม เนี่ยอันนี้สีเขียวกับสีแดงครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะมีหลายคู่ครับนี่ฮะเวลาไข่เขาจะเข้าตรงนี้นี่เอาไว้ตรงนี้ มีหลายคู่ครับนี่อีกครับโอ้โหตัวใหญ่จริงเลย ผมไม่แน่ใจเรื่องสายพันธุ์นะเขาเรียกพันธุ์อะไร ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วย นี่เนี่ยฮะ หลากหลายครับมีหลายกรงครับนี่มีหลายกรง นี่ฮะ อันนี้ข้าวฟักแล้วครับนี่ อันนี้ข้าวฟักแล้วครับนี่เห็นไหมข้างในไม่มีฮะ เขาฟักอยู่ด้านในเขาจะช่วยกันฟักครับตัวผู้ตัวเมียช่วยกันฟัก นี่อันนี้ก็เหมือนกันครับฟักครับ นี่ฮะ ตอนนี้เสี่ยก๊อก็ นี่ฮะใครจะเลี้ยงก็ดูได้ครับนี่ ร้านขายกรง นี่กรงใหญ่ครับนี่กรงใหญ่นู่นครับนู่นตัวนู้นก็อยู่ในกรงครับรอฟัก เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมผมก็ยังไม่ค่อยเห็นเลยอยู่ในกรงครับ แน่ๆมีการชะโงกมาดูด้วยนั่นๆเขาสงสัยครับเขาสงสัยเห็นไหมครับ กล้องผมมันมืดนะเห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับขยายแล้วโอ้โหนี่ฮะสงสัยครับ เอ๊ะมันถ่ายอะไรแถวนี้วะอะไรอย่างงี้ นะฮะนี่ฮะนี่ฮะกรงบ้านเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ฮะเวลาเอาล้วงไข่เขาล้วงข้างหลังนี่ครับนี่ล้วงข้างหลังนี่ มีเยอะครับมีหลายคู่ครับ น่าจะ10 กว่าคู่ครับ เยอะมากครับ นี่ก่อนนี่เลี้ยงนกระดับแชมป์ประเทศไทยนะครับเนี่ย เลี้ยงนกเขานกกวักแชมป์ประเทศไทยนะครับนู่นครับลงนู่นครับ ลงนู้นมีเยอะเลยครับ นั่นนะเพาะนกโดยเฉพาะครับ อันนี้ซุดครับเนี่ยดินนี้ที่ผมถมว่าหน้าดินมาถม นี่คู่หนึ่งอยู่นี่กองเอียงครับยังไม่ได้ยกนู่นครับอันนู้นเยอะเลยครับหลายคู่ครับ เลี้ยงไข่ครับ ใบหนึ่งก็เป็นหมื่นนะครับอันนี้นกเขาครับ เนี่ย โอ้ไม่เคาะหรอกเกรงใจมัน โอ้นี่ครับ
เดินมานี่ไปทางมาจบเดี๋ยวมาทำแป๊บเดียวเลย
อ้าวเกรงใจก็อยู่นู่นนู่นครับ แปลงถมดินอยู่นู่นครับ อยู่ใกล้กันครับ นู่นนะไปครัวอยู่นู่น เดินมาเล่นครับ กับเสี่ยก๊อครับสนิทกันครับ นี่ครับนกเขาเยอะครับ นี่ครับดูครับเพียบ เยอะครับ เยอะเยอะเยอะใครชอบนกมาได้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะใครสำหรับใครชอบนกฮะ ได้ครับ นี่นกเขามีเสียงเนี่ย เจียวหมดครับ เยอะครับครับ สวัสดีครับ